เมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจแน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทาง ของพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้ว่าง ให้ทำใจให้ว่างๆ จากเครื่องพันธนาการของชีวิต แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะ ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจเป็นต้น เป็นที่โล่งๆ ว่างๆ เป็นปล่อง เป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่อง เป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็ ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง โดยวิธีการ หลายแบบที่หลวงพ่อได้ แนะนำไปแล้วทุกๆวัน ใครถนัดที่ จะวางใจไว้ ที่กลางกาย กลางท้อง ซึ่งเรามั่นใจว่าใช่เลย ตรงนี้คือฐานที่เจ็ด วางใจตรงนี้ก็ได้ หรือจะสมมติว่าตัวเรา ได้เข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่ขยาย สุดขอบฟ้าไปแล้วก็ได้ จะนึกเป็นภาพ ดวงแก้วองค์พระคุณยาย พระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่ของเรา หรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้ แต่ต้องเป็นวัตถุที่ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์กายวาจาใจ จิตใจสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็วางใจอย่างสบายๆ ค่อยๆวางเบาๆ บางคนวางใจเบาๆเนี่ยไม่เป็น เพราะว่าติดนิสัยที่ เวลาทำมาหากินทำ ภารกิจการงานอันใดเนี่ย เป็นคนรับผิดชอบงานเอาจริงเอาจัง เป็นคนลุย เพราะฉะนั้นพอบอกให้วางเบาๆนึกเบาๆ ทำไม่ค่อยจะเป็นกัน อันนี้ก็น่าเห็นใจนะจ๊ะ ก็ลองทำอย่างนี้ดู ลืมไปก่อนว่า ฐานที่เจ็ดอยู่ที่ ตรงไหนเนี่ยตรงกลางท้องลืมไปก่อน เอาเป็นว่าตัวของเราอยู่ในศูนย์ในในฐานที่เจ็ดกันแล้วกัน และใจสบายตรงไหนนะจ๊ะ เอาตรงนั้นไปก่อน ไอ้ที่จะวางเบาๆได้มันอยู่ที่ตรงนี้ตรงเปลือกตานี่แหละ ต้องวางให้สบาย ลูกในตาอย่ากดไปดู ลูกในตาให้อยู่ที่เดิม ที่ตั้งดังเดิม เปลือกตาก็สบายสบาย แล้วเราก็นึกว่า กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเรา ค่อยๆคลี่คลาย กลืนหายไปกับบรรยากาศ หายไปเลย เนี่ยตรงนี้มันอยู่ที่ลูกในตาตรงเนี้ย ถ้าเหลือบดูเมื่อไหร่ละเป็นตึงเมื่อนั้น ถ้าอยู่ที่ตั้งดังเดิม เปลือกตาสบายๆ แล้วเราก็นิ่งๆโดยไม่กังวลถึงฐานที่ตั้งของใจ อยู่ตรงไหนที่สบายเอา ความรู้สึก ไปนึกคิดตรงนั้นไปก่อน จะเป็นภาพก็ได้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แต่พวกตึงๆเนี่ยนึกภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ควรจะวางสบาย ไม่นึกภาพ นะค่อยๆวางแม้แต่วางมือก็ค่อยๆวาง สูดลมหายใจก็เบาๆ เหมือนกับลมหายใจของเรากับจักรวาลเนี่ย มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่สำหรับคนช่างลุยนะ ช่างลุย ช่างตึง ปากก็บอกว่าไม่ชอบตึง บอกลูกนี่ไม่ชอบเลยตึงเนี่ย แต่ปากกับใจเนี่ยไม่ตรงกัน ปากบอกไม่ชอบตึง แต่เวลานั่งเนี่ยตึงทุกที เหมือนปากบอกไม่ชอบเลยคนนั้นน่ะ ทำให้ลูกไม่สบายใจ แต่ก็คิดถึงเขาทุกที คิดด่าเขาอะ ว่าเขาแช่งเขาอย่างนั้น มันไม่ค่อยจะตรงกันเลยปากกับใจเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนึกภาพ นี่เฉพาะคนที่ตึง คนที่ลุยลุยนะ รับผิดชอบสูง ในงานหยาบ ในการทำมาหากิน เอาวางนิ่งๆตรงไหนก็ได้นิ่งเฉยๆอย่าลืมนะลูกในตาอย่าเหลือบไปนะให้อยู่ที่ตั้งดังเดิม นิ่งหรือลืมไปว่าเราไม่มีลูกในตา ลืมไปว่าไม่มีตัวตนก็ได้ นิ่งๆเฉยๆถ้ายังไม่ได้ก็ ลองคิดเล่นๆนึกเอา ผมบนศีรษะขน ตัวตัวเราเอาไปกองไว้ เอาผมไว้ทางหนึ่งขนทางหนึ่ง เล็บเอาถอดออกไปเลยจากนิ้วเท้านิ้วมือ ลอกหนังออกไปกองหนึ่ง อ่ะหลอกเนื้อออกไปอีกชั้นหนึ่ง อ่ะเส้นเอ็นเส้นเลือด เส้นประสาท อ่ะดึงออกไป อวัยวะภายในอ่ะลากออกไปไว้คนละที่เหลือแต่โครงกระดูก อ่ะกะโหลกศีรษะไปทางฟันไปทางหนึ่ง กระดูกคอ มีหลายข้อก็เอาไปคนละทิศคนละทาง กระดูกสันหลัง ไหปลาร้าซี่โครง กระดูกแขนกระดูกขาสะโพก กระดูกนิ้วออกไปคนละทิศคนละทาง หมดแล้วไม่มีแล้วร่างกายเรา เหลือแต่ใจดวงเดียวที่นิ่งนิ่ง เห็นไหมเราใช้เวลาหนึ่งนาทีแค่นั้นน่ะ หลอกผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกต่างๆออกหมดเลย ปอดตับม้ามไต กระดูกกระเดี่ยวหมด หายไปแล้ว ไม่มีตัวไม่มีตน เหลือแต่ใจดวงเดียวที่นิ่งนิ่งเห็นไหมจ๊ะ ไม่ตึงเลย ไม่ตึงเลยแค่นาทีเดียวก็ไม่ตึงแล้วนะ แล้วนิ่งตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาฐานที่เจ็ด เมื่อใจนุ่มนวลควรแก่การงานแล้ว แต่เมื่อมันยังไม่นุ่มนวลควรแก่การงานเอางี้ไปก่อน แก้ตรงนี้ก่อนนะลูกนะไอ้ที่ตึงๆนะ นักลุยนะ นักเอาจังนะ ก็บอกแล้วเล่นนะไม่ยากเอาจริงยาก เอางี้นะลูกนะเอางี้นะ เอาวันนี้ หลวงพ่อแนะวิธีนั่งสั้นๆแค่นี้แหละ เราจะได้มีเวลา ทำความละเอียดทำหยุดทำนิ่งให้ใจใสๆเดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันทุกคนนั่นแหละ สมหวังดังใจทุกคนนะลูกนะอ่ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆสบายๆให้เบิกบาน สมกับเป็นผู้มีบุญ นั่งให้สบาย